นั่นแหละสุดแล้วเลี้ยวขวาเลย เอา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  เอา ฝืนไม่เป็นด้วย ฝืนไม่เป็นด้วย
ฝืนไม่ได้มันหนัก
อ๋อ
กลัวไม้หัก
โอ โอเค วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เรามาถึงเวลาประมาณเกือบเกือบห้าโมงอยู่แล้วครับ ใกล้จะปิดอุทยานอยู่แล้วเราก็รีบ ตาลีตาเหลือกเลยครับ มากางเต็นท์ที่นี่แล้วก็ไม่ได้มีเวลาเลือกพื้นที่นะครับ เห็นพื้นที่ตรงนี้ว่างๆก็เลยกางเลยครับ ก็ตอนนี้เพิ่งจะเตรียมอะไรเสร็จสับเรียบร้อยก็ หกโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะ
ชั่วโมงหนึ่ง การเตรียมการแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำตกเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาทำมาม่าต้มมาม่ากินครับ เพราะว่าอุทยานตรงนี้เขาไม่ได้ให้ประกอบอาหาร ถ้าประกอบอาหารต้องไปตรงนู้นนะครับ
อืม อืม
เดินไปทางลานนู้นนะครับ
อืม
ลานนี้ต้มมาม่ากินได้เล็กๆน้อยๆครับ แต่ห้ามประกอบอาหารแบบจริงจัง โอเค เหนื่อยแล้ว ไป
ห้า
ก็ไม่ต้องเข้าห้องน้ำนะ
น่าจะพัก แต่ว่ามันต้องใส่น้ำตาล
น้ำตกชั้นที่หนึ่ง ดงว่าน ชั้นที่สองน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่สองคือม่านขมิ้น ตรงนี้สวยมากนะครับแล้วก็เป็นลานกว้างมากๆเป็นแอ่งกว้างมากๆครับตรงนี้เหมาะเล่นน้ำหลายคนมากๆเลยแล้วก็น้ำมีความ ลึกอยู่พอสมควรครับ ตรงนี้ว่ายน้ำเล่นได้สบายใจเลย ไปน้ำตกชั้นที่สาม ถ้าใครจะลงเล่นน้ำก็ต้องเสริมสวมเสื้อชูชีพด้วยนะครับ <laughs> ลิ้นมันพลันครับลิ้นมันพลัน น้ำตกชั้นที่สามวังหน้าผา มีจุดทิ้งขยะแยกสีชัดเจนนะครับ ว่าขยะอะไรควรทิ้ง ถังไหน ถ้าใครจะประกอบอาหารก็จะแบ่งแยกเป็นโซนการประกอบอาหารนี่ก็คือปรุงแต่งรส ผัดอะไรอย่างนี้ครับก็จะโซนที่ประกอบอาหารได้ ก็จะแยกไปส่วนโซนที่อยู่น้ำตกชั้นสี่ นะครับที่อยู่ ตรงจุดชมวิว ไม่สามารถประกอบอาหารได้นะครับ ต้มมาม่าได้อย่างนี้ครับ โอเคครับมาดู สุขาหญิงและห้องอาบน้ำ นะครับ จะเป็น แยกนะครับ มีอ่างล้างหน้ามีห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็น สองที่นะครับมีอันนี้เป็น สุขาหญิงอันนี้จะเป็นสุขาชาย สุขาชายก็ มีอ่างล้างหน้านี่ครับมีกระจกสี่บาน นะครับ มี โถปัสสาวะ นะครับ มี ห้องน้ำสามห้อง นั่งยองหนึ่งครับชักโครกสอง ก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำ นะครับ แล้วก็จะมีแบบ โอเพนด้วยครับอาบน้ำแบบโอเพนข้างหลัง นะครับ เช่นกันครับ แล้วก็จะมีจุดล้างจานนะครับจุดล้างจาน ให้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่จุดล้างจานมีช่องให้ล้างเพียบ ก็จะมีหลังร้านค้าสหกรณ์ หลังร้านค้าสหกรณ์ก็จะมีห้องน้ำอีกนะครับ มีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำชายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้องนะครับ ห้าห้อง ห้องอาบน้ำหญิง ก็ห้าห้องอีกฝั่งนี้ ก็มีห้องน้ำอีกเพียบไปหมดเลยครับ ห้องสุขาหญิง เยอะแยะมากมายครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องห้องน้ำนะครับมีเยอะมากมีรอบด้านหมดทั้งหญิงทั้งชาย ขอ จบทริปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ ไว้เท่านี้นะครับ ส่วนน้ำตกชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ด ผมไม่ได้ไปนะครับ ก็เลย ไม่ได้นำมารีวิวให้ดูเพราะว่าผมต้องรีบเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์เมื่อถูกใจ เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับไปไหนไปกัน Let's go ThaiLand วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ถ่ายคนเดียวเหรอ?